เราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ครม.เคาะเพิ่มสิทธิ์ให้อีก 2 ล้านสิทธิ์แล้ว รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แก่โครงการทัวร์เที่ยวไทยวงเงิน 5,000 ล้านบาทจำนวน 1 ล้านสิทธิ์และโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 โดยขยายสิทธิ์เพิ่มอีก 2 ล้านสิทธิ์พร้อมปรับเงื่อนไขให้มีวงเงิน e-voucher ราคาเดียวคือ 600 บาทจากเดิมกำหนด 2 อัตราคือวันธรรมดา 900 บาทวันหยุด 600 บาทและให้ใช้เฉพาะการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเท่านั้นนอกจากนี้ทั้ง2โครงการได้เพิ่มขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตโดยมีระยะเวลาโครงการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม